สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้น้องพอง งั้นมามาถ่าย รูปไลฟ์สด เอ่มครั้งสุดท้ายกับทุเรียนก่อนก่อนต้องตัดเอาไปขาย คือ น้องพอใจจริงน้องพอไม่อยากตัดหรอกครับ แต่เพื่อ น้องพออยาก มีมีเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียน ซื้อดินสอซื้อซื้อยางลบ ซื้อกล่องดินสอ ซื้อไม้บรรทัด และก็ซื้อหนังหนังสือเรียน เผื่อการศึกษาหน้าเนี่ยมันต้องใช้หนังสือเรียน
ไม่ทุเรียนน้องพอมันสุกเยอะแล้วลูกมันร่วงเลยไม่ได้มันร่วงลงมาแล้วนะครับ
ทุเรียนน้องพอมันสุกร่วงนะครับร่วงลงมาแล้วเพราะมันแก่แล้วครับ อืมทุ ทุเรียนเนี่ยมันมีอายุได้ไม่นานพอเติบโตขึ้นเนี่ย พอโตขึ้นก็แก่ปุ๊บ สุกปั๊บเลย
น้องพอกินไหมเนี่ยทุเรียนสวนน้องพอพอกินเปล่าครับ
ไม่ไม่กินครับเอาไปขายอย่างเดียว นะครับ
น้องพอเอาที่
เพราะว่า
เอาที่ไหนมากินครับเวลาน้องพอกิน
เพราะ เอ่อน้องน้องพอส่วนมากมันจะมีสองวิธี ที่กินทุเรียนแบบไม่ต้องกินสวนตัวเองอย่างแรกคือรอให้พ่อเอามาให้กินอ่ะ
พ่อเอามาจากไหนครับ
เหมือน เอามาจาก เอาพ่อเอามาพ่อตัดเอามาจากสวนตัวเองนี่แหละ อย่างที่สองก็คือรอให้ใครรอให้มีญาติปู่หรือว่า เพื่อนหรือว่า น้า น้าหรือว่าคุณคุณลุง คนไหนที่เป็นคนรู้จักของเราเนี่ยเอาเอาทุเรียนนี้เนี่ยมาฝาก ก่อนครับ
อ๋อสวนตัวเองนี่ไม่กินเลยนะขายอย่างเดียวเลยนะ
เออใช่ ถ้าว่า
น้องพอจะไปขายที่ไหนครับวันนี้น้องพอจะไปขายด้วยไหม
อ๋อน้องพอจำได้แล้วครับเมื่อวานเนี่ยน้องพองั้นขับรถ บาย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  เอ่อทุเรียนทุเรียนสวนสวนพี่เดือนด้วยนะครับ
อืม
น้อง
ก็เขาไปไหนอ่ะ
แล้วแล้วพี่เดือนเนี่ยเขา แล้วแล้วรถแล้วรถของพี่เดือนเนี่ยเขาก็จะขับไปจังไปขายที่จังหวัดไหนนะแม่
ไปขายที่ชุมพรจังหวัดชุมพร
ไปขาย ไปขายที่ชุมพรนะครับน้องพอก็เลยอยากจะไปขาย ที่ชุมพรบ้างนะครับแต่มันต้องเดินทางไกลอ่ะน้องพอก็เลยกะว่าจะ จะจะขายจังหวัดตัวเองสิครับ
เอาสองลูกนี่กี่กิโลนะเห็นแม่ว่า
น่าจะน้องพอว่าน่าจะ
สามกิโล
สามกิโลนะ
สี่สามสี่กิโลเนาะ เอาละครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเขาจะมาตัดแล้วเดี๋ยวน้องพอ
เออ
จะถ่ายรูปกับลูกทุเรียนเหรอลูกอ่ะไปนั่งให้ดีไป
เออใช่น้องพอน้องพออยาก ถ่ายครั้งสุดท้าย